นาโน
นะสวัสดีครับวันนี้
กลิ่นเดียวกันก็ไอ้
เซลล์มาขายปุ๋ย
อันผู้ใหญ่บ้านเพื่อใส่กันครับผมผู้ใหญ่บ้านเก่ากับผู้ใหญ่บ้านใหม่นะครับผมเป็นลูกค้าเก่าครับผม
กลิ่นเดียวกันก็ของไอ้ บุญมาเลย บุญมาแล้วมันของอะไร
เห็นผลในเร็วครับผมตอนนี้
มงกุฎ
ครับ
ตัวนี้มันบ้านซับ
ซับสนุน
ซับสนุน
ครับซับสนุน
ซับสนุน
ข้างในซับภู
ครับ อู้ลูกค้าหลายบ้านครับผมเรียกว่าในแม่นหมดครับผมลูกค้าเก่า
หมู่ที่เท่าไหร่พี่
23
3ตำบลห้วยบง
กูต้องรูดมึงเอาไปจากนอกของมันเอาไว้มันก็ไม่ได้มันไม่ใหญ่หรอก
ขุดกล้วยครับ
ขุดกล้วย
อำเภอ
กล้วย
ด่านขุนทด โอ้เมื่อเช้านี่ไปธนาคารก็โอ้ไปยุ่งกับซุ้มอัน
เอาเงินหมื่นครับ
โอ้ ได้แล้วแม่ก็ได้แล้ว
กูได้ยัง
เลขบัตรอะไรล่ะ
มันตามเลขบัตร
เลขศูนย์น่ะได้หมด
เลขศูนย์ในรอบแรกครับผม
ใช่
ท้ายเรื่องไหน
ลงท้ายน่ะ
ใช่
โอ้กูก็ได้ท้ายท่านเดียวกันเลขเก้าอ่ะ
เลขเก้า
เลขเก้าไม่ได้ดอก แต่ก็
เลขแปดเลขเก้าเลขสุดท้ายครับผม
ได้เลข3พรุ่งนี้
เลขหนึ่งถึงเลข3 4 5ได้หมดพรุ่งนี้
โอ้ผมไม่มีสิทธิ์แล้วนี่เลขแปด
พี่ชื่ออะไร
พรสวง
กล้วยไข่
นายพร
พรสวงกุมพวงศ์
พรสวน
พรสวง
สวง
อืม
ซอเสือนะ
สอเสีย
ซอเสือรอเรือวอแหวน
พี่น้องกู้มันยังกู้ไม่แล้วแล้วมาซื้อปุ๋ยแล้วครับ
นามสกุลอะไร
ใช่ครับผม
กุมพะวง
ปุ๋ยอะไรลูก
ไอ้ราชาเกษตรตามมงกุฎเนี่ยครับผม
ปุ๋ย
เออมง
ที่ผู้ใหญ่บ้านแกใช้นะครับผม
มงกุฎมันดังแล้วไม่ใช่
ครับผม
บ้านเลขที่เท่าไหร่
มึงพูดอะไร
251
ปุ๋ยเนี่ย
ปุ๋ยเนี่ยดัง
251
ปุ๋ยไม่ดังหรอก
ขอเบอร์โทรศัพท์หน่อย
แกเอาในสถาน
095
นะเขาเอาเลยลูก
ครับผมเอา10กระสอบครับผมแกลองจะลองใส่มันครับผม
อะไรวะ
จะปลูกมัน
653
570 บาทเนี่ยครับผมกระสอบหนึงครับผม
3
5229
5,700ครับผม
มันเก็บ5,000ก็ได้สิละ
ไม่ได้แม่ถ้าแก
ชื่อเล่นพี่ชื่ออะไร
แกให้
ชื่อสัน
ให้ราคามาตั้งราคามาแค่นี้ครับผม
นี่เด้อใครอยากได้ปุ๋ยดูหน้าตาเด้อพี่น้อง
ใช่มงกุฎเหมือนเราทำไหมจ๊ะทำไมเม็ดใหญ่
เขาขยายมาครับผมขยายมาให้ดูครับผมว่าลักษณะนี้มันจะเป็นอย่างนี้ครับ
ต้องลองของใหม่
ตัวนี้เขาผสมเข้ามาครับ
เหมือนนั่นได้ไหมถุงเหลือง
แตงโม
ไม่เหมือนกันครับผมตัวนี้จะเป็นคนละอย่างกันครับผมครับตัวนี้จะเป็นราชาตามมงกุฎแดงครับผมราชาเกษตรนี่ครับผมที่มีชื่ออยู่เนี่ยตัวนี้ครับ
แล้วก็ปนเลยกินแต่มาม่าไม่ได้กินข้าว
มัน คนละแนวกับอันนู้น
ครับผมของผมจะเป็นไอ้ ผสมเข้ามาอินทรีย์เคมีเข้ามาครับผมครับ เป็นสูตรเสมอเข้ามาครับผม
เอา10 ถุง
10 ถุง
ส่งวันไหน
มาเบิกกัน
อันนี้เงินเซ็นหรือเงินอะไรเนี่ย
เบิกกันเงินเซ็นก็มีเงินสดก็มี
เส้นนี้ปีหน้าครับผมเอามาให้ครับผมผ่อนจ่ายได้4 เดือนครับผม
ปีหน้าเอามาให้
มกรามาให้ครับผม
ปีหน้าเอามาให้บ่ได้ใส่แล้วครับ
แต่ว่าถ้าปุ๋ยด่วนเป็นเงินสดครับผมแต่ราคาอยู่เท่าเดิมครับผมราคาอยู่570 บาทเหมือนเดิมครับผม
พี่เขียนชื่อให้
เอาใส่มัน
ใส่มันครับผมใส่มันใส่ข้าวโพดใส่อ้อยครับผมพืชผักสวนครัวได้หมดครับผมตอนนี้
ตังค์ซื้อปุ๋ย
ขอแต่รายชื่อครับผมวันนี้ขอแต่รายชื่อถ้าปุ๋ยปีขอแต่รายชื่อแล้วก็นามสกุลแล้วก็เบอร์โทรครับผมครับผมเดี๋ยวผมจะ
แดงหนอ
เอาของสมนาคุณมาให้ครับผม
แค่นี้ไหม
เอานามสกุล
โอ้ยเดี๋ยวมันก็เกลียด
เดี๋ยวเสือ
แต่แล้วก็คุณมาคืน
ตุ้มเนื้ออ่อน
แต่แล้วคุณมาคืน
แม่งยัง
ตรงไหนอีก
ตัวนี้
เห็นมันเอาได้นั่นไปไหมหรอ
อะไรกล้วยเปรี้ยวกล้วยเปรี้ยว
หน่วยน้อยอยู่ไปหน่วย
กล้วยเปรี้ยวไหม
ดินดี
กินข้าวกันแล้วเลย
กินแตงโมไหม
แตงโมไปกินกัน
เดี๋ยวพี่จะให้ผมมาส่งอันไหน
มาตอนไหนก็ได้
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ก็ได้
ครับผม
จบ
อะไร
ฮะ
ไม่หายกันสักที
เออถามแม่เถอะมาถึงบ้านกูทำไมต้องเจียแม่งอยู่นี่แหละ
ไป
เอาไปเจียเนี่ยเอาไปสั่งความรำคาญในโรงงานเนี่ยไหนว่าจะทำอะไรวะว่าจะทำอะไรพ่อคุณเฉยเลย
เสียมาแล้วครับ ปุ๋ยยังไม่ได้เอาเสียไปใส่ก่อนแกบอก
เสื้อใส่ก่อนครับผมกลับมาปุ๋ยครับผมเสื้อเป็นเสื้อแขนยาว
พรุ่งนี้ตอนไหนครับ
ตอนเช้าครับผม
กินไหมหรือจะไป ไปดีกว่า
ปุ๋ยอันนี้เห็นบ้านปางเขาก็ใช่นะ
ครับผมใช้เยอะครับผมที่ด่านพุทธครับผม
ถ้าไม่มีโอก็5 โมง
ที่ถือประกันนะครับผมครับถ่ายดูครับ
เดี๋ยวพี่หันมาประกันนะครับ
หันประกันน้องหน้าครับผม
บอกให้นะ
ที่อยากโอ้แขกก็จะวิ่งไปวิ่งมาเนาะ
ไอ้หมูก็อะไร
ประกันครับผมหัวใหญ่แน่ครับผมแป้งดีครับผม
พี่เดี๋ยวผมจะอธิบาย ตอนนี้10 กระสอบ กระสอบละ570เป็นเงิน5,700ครับแต่วันนี้จะขอค่ามัดจำค่ากรรมกรแบกหามเข้าบริษัท200และพรุ่งนี้พี่ผมเอาปุ๋ยมาส่งพี่ก็จ่ายแค่5,500
โอเคโอเค
ตัวนี้พี่ตัวนี้จะเป็นบัตรประกันครับมีประกันอยู่10 ข้อครับตัวนี้ประกันให้ฟรีปีต่อปีครับ
ประกันอุบัติเหตุทางรถทางเรือครับการโรคโควิดโรคขี้นกโรคไข้หวัดนกกันสิครับผมประกันชีวิต
โอ้อันนี้เขาประกันไว้พร้อมนะ
ประกันปีต่อปีครับ
ปีต่อปีครับจะหมดปีหน้าของวันนี้ครับ
โอเค
แล้วก็มันจะมีเลขลั่นอยู่นี่ครับผมทุกปีใหม่ทางบริษัทเป็นจะจับฉลากรางวัลกันนํนะครับผมครับ
แหมลูกพี่ ไอ้เอาจกตังค์ให้อยู่200ก่อนเนาะ
ปีหน้าแม่มกราจะมาส่งให้ใช้
จ้าเดี๋ยวค่อยเอา
วันนี้ขอแต่รายชื่อเฉยๆแม่ไม่ปลูกใช่ไหม
อ่ะโอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ